เครื่องตีก็มีแต่ใช้มือทำไมก็ไม่รู้ ปกติตัวเองก็ใช้เครื่องแท้ๆ
ตีไปเถอะนะ เวลาไปอยู่ในป่าเนี่ย ไม่มีไฟฟ้าใช้จะได้ทำได้
ใครที่ไหนไปทำเค้กในป่าวะบ้าปะเนี่ย อะไรอยู่ ชามก็เย็นเจี๊ยบเลยมือเย็นไปหมดแล้วเนี่ยดูตีก็ไม่ฟูเนี่ย
ตีไปอย่าบ่น
ถ้าการที่พี่รับน้องผมเนี่ยมันทำให้พี่ยิ้มได้ผมก็โอเค โลกพี่จะได้สดใสขึ้นบ้าง
เฮ้ย ไม่เลอะเทอะอย่างเงี้ย มันเด็กเลย
สกปรกตรงไหนอะ
หน้าไง มันเต็มไปหมดแล้วน่ะ เฮ้ย ซกมกเลยกะ
มันอร่อยจะตายพี่เมื่อก่อนเวลายายผมทำขนมนี่ใช้ครีมนะผมจ้วงหมดก่อนทำอีก
เฮ้ย เลอะเทอะเป็นเด็กเลย โตแล้วนะ เออคราวหลังเนี่ยอย่าซกมกแบบนี้อีกรู้ป่ะ หัวใจหลักของการทำขนมเนี่ยคือความสะอาด
บัดดี้
ไงอะ ร้านยาน่าจะปิดแล้วหมดแล้วมั้ง
ตอนเมื่อเช้ายางผมรั่วพี่ก็เลยรีบป่ายางมาก่อนอะ แต่สงสัยคนทำไม่ดีอะ ก็คงต้องจอดรถทิ้งไว้นี่ก่อนแหละพี่ พรุ่งนี้ค่อยเรียกช่างมาปะยางให้ใหม่ครับ
ป่าทำไมอะซื้อใหม่ไปเลย ยางก็โล้นหมดละ
ซื้อใหม่ พูดง่ายดิ แพงก็แพง ช่วงนี้ผมช็อตอยู่อะ
ไปไหนอะ
อ๋อก็เรียกแท็กซี่กลับบ้านเนี่ย
ช่วงนี้ช็อตไม่ใช่เหรอ ยังกลับแท็กซี่อีกนะ
แล้ว พี่ให้ผมกลับไงอะ
นี่ไง มาดิ
จริงเหรอ
พร้อมจะกอดเธอแม้ว่าโลกนี้ไม่มีใครเข้าใจ และก็พร้อมเป็นอากาศไม่มีตัวตนและหายไปแต่ฉันจะรักฉันจะรักรักโดยไม่มีข้อแม้ใด ให้ทั้งใจหมดเท่าที่ฉันมี และฉันจะ